คนไม่รู้อารมณ์ คมใจแข็งทำไม่เป็น โดนใครชมก็ทำลำพองมองใคร
ตึงเก่าตึงอับ แหมสกปรกแหม เจ้านายน้อยจะนอนได้กา
เออ อันนี้แม่นก่อ รูปคุณทวดอะ หน้าตาแกอย่ามาเปิ้งเหมือนคนขี้จี้ขี้จังแต่ว่าหา
ดูสายตาแกสิ ที่จ้องมองพวกเรา ยังกับแกจะบอกว่า อย่ามายุ่งกับของของข้า
อืม พี่สะอาดก็พูดเวอร์ไป
แต่คุณชายครับ ดูรูปนี้สิ แกจ้องเราจริงๆไหม
ใช่ครับ นี่ขนาดผมหลบอยู่ข้างๆนี้ผมยังรู้สึกว่าเขากำลังจ้องมองผมอยู่เลย
หรือว่า อย่างที่ผมเคยบอก เรือนหลังเนี้ย อาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ ก็เป็นได้
Oh, stop. Don't be credulous. ยังงมงายได้ไหม การถ่ายรูปเนี่ยเขาก็ต้องมองกล้องเป็นธรรมดา เวลาคุณถ่ายรูปคุณมองกล้องไหม มอง มันไม่น่ากลัวอะไรเลย หยุดพูดเรื่องนี้ได้แล้ว เรามาแบ่งห้องนอนกันดีกว่าว่าใครจะนอนตรงไหนยังไงเฮ้ย
คืออายว่าห้องนี้มีรูปของท่านเจ้าคุณอยู่ เราไปนอนห้องอื่นกันดีไหมอย่างนี้มันน่ากลัว
จะกระซิบนี่หยัง เกยอู้ละหลอ บ่ใจละครน้ำเน่าไทยเนอะ อยู่กันแค่นี้ คิดว่าแบบได้ยินกา
พอพอ ไอเป็นคนกรนดังนะ บอกไว้ก่อนเลย ถ้าใครไม่รังเกียจจะนอนกับไอไอก็ไม่ว่า
บ่ฮู้ละ จะได้เจ้านายน้อยก็ต้องการความเป็นส่วนตัว เจ้านายน้อยจะต้องนอนห้องนี้ และต้องนอนคนเดียวตัว
เออเออมาเป็นอย่างละมาเป็นอย่างละ จะได้เฮาก็เป็นปี้น้องกัน นอนตัวกันก็ไปเห็นเป็นอย่างรอไอ้ก็ไปได้เป็นคนเรื่องนักนะมูคิงเขาก็หู
แต่กะครับนายน้อย
เออแต่กะแต่กะอยู่กันหลายคนเนี่ยอบอุ่นดีไอ้ว่า
เอาละครับเอาละครับ เอาเป็นว่าชายจะนอนห้องเดียวกับไอ้แสงคำแล้วกัน ส่วนอีกห้องหนึ่ง ก็ให้พี่เดวิดเขานอนไป เขาจะได้นอนกรนได้อย่างสบายใจ
That's perfect. ลงตัวแบบนี้ก็ดีแล้ว โอเค ริชาร์ดแบกกระเป๋าไอไปห้องนอนสักที I'm hot. อากาศที่ Bangkok very hot. อยากนอนแล้ว ไป อาบน้ำดีกว่า
งั้น มุมเนี้ยผมจอง
บ่ได้ ต่างเพหาจองก่อนละ
ทำไมอ่ะผมจะให้คุณชายผมนอน
บ่ได้ของเจ้านายน้อย
ผมจองแล้วมุมนี้ต้องเป็นของคุณชายผมไม่สนแหละ
ของเจ้านายน้อยออกไปออกไปไป
ออกไป
เฮ้ย
ออกไปจองแล้ว
ของเจ้านายน้อย
คนไม่รู้อารมณ์ คมใจแข็งทำไม่เป็น
พอจากสภาพแล้ว
โดนใครชม
เฮือนนี่ดูน่ากลัวจะได้กว่าบางหู ห้ามันแน่ใจเลยว่าเราจะอยู่ฮอดถึงเจ็ดวันกว่า
บัดดีลืมเป้าหมายของเฮาสินายน้อย เฮาบัดได้มาที่นี่เพื่อครอบครองเฮือนเก่าๆหลังนี่บะใจกะ แต่เฮามา เพื่อหาสมบัติตามที่เจ้าป่อได้เคยอู้ไว้
แล้วมันอยู่ตังใด ถ้ามีแต่นะ ตะกำผีดิบเดินได้ฮันเมื่อที่ขุดไปขายโจทย์เห็นละก้า
อืม คืนตะกั้มยะจะอั้น ป้านี่ก็คงรวยเละไปละ และจะมาเป็นขนเฝ้าเฮือนหลังนี่นี่หยัง
แม่นอย่างที่คิงว่า ล่าไอ้สมบัตินี่มันไปซ่อนอยู่ตังใดอ่ะ คนก็เดินเวิร์ดเวทวันๆเต็มเนี่ย เขาจะเอาเวลาตังใดไปซ่อหา
เอาจะอี้ดีกว่า คืนนี้ บอกกูคนหลับ เฮาก็ค่อยลงมือยะการกัน ว่าแต่นายน้อยไข่จะกินอะหยังก็เดี๋ยวผมจะได้ออกไปซื้อมาฮื้อ
หาให้กินสเต็ก
อ๋อเอาเป็นจิ้นก็ว่าไก่ดี
เอาไก่ก็ได้
ละไก่บ้านก็ว่าไก่ป่า
ไก่แจ้
ไก่แจ้เอาสุกนักก็ว่าสุกน้อย
หาให้กินมีเดียมแร
อืมและอย่างตัวเนยก็ว่าน้ำมัน
น้ำมัน
น้ำมันมะกอกก็ว่าน้ำมันปาล์ม
โอ้ไออย่างปลาล่ำปลาเหลือน้ำมันปาล์ม
ละปาล์มกุ๊กก็ว่ามรกต
มรกตเจ้า
ละฝาเขี้ยวก็ว่าฝาเหลือง
บัดเดี๋ยวนี้คิงจะไปก็ว่าบ่ไปหา
ไปไปไป ไปตัวแท็กซี่ก็ว่าวินมอเตอร์ไซค์
ไอ้อย่างของคิงเนี่ยคิงแค่ตายมันก็
ตายตัวมีดก็ว่าตัวปืน
โอ้ยหายอมคิงละอันยังก็ได้หายอมละ
ยอมแต่ก็ว่ายอมเล่น
คิงอย่ามาเหลือกรรมมานะลกขนาดเนาะคิงอ่ะอันยังก็ได้คิงไปซ่อมาหากินได้หมดนะเข้าใจไป ลกขนาดเนาะ
อืม ไอ้คำปันเนี่ยมันไปไหนเนี่ยทำไมไม่ยอมมาช่วยกันนอนก็นอนด้วยกัน โอ้โหไร้น้ำใจจริงๆเลย
จะบ่นไปหน่อยแล้วครับพี่สะอาด เราทำคนอื่นใช้ ยังไงเราก็ได้ผลบุญไปด้วย
คุณชายเนี่ยนะครับ เป็นคนดีตลอดเวลาจริงๆนะ ขนาดอยู่ในดงเสือสิงห์กระทิงแรดเนี่ย คุณชายยังเป็นคนดีเลย แต่จะว่าไปคุณชายก็อย่าไปไว้ใจใครนะครับต้องระวังตัวนะคุณชาย
เสือสิงห์กระทิงแรดที่ไหนกันล่ะครับ ก็ลูกพี่ลูกน้องกันทั้งนั้น แล้วอีกอย่าง บ้านหลังนี้ ก็ถูกปล่อยให้ร้างมาตั้งนาน เวลาที่ไม่มีคนอยู่ จินก็จะเข้ามาอยู่แทน
แสดงว่า คืนนี้ เราต้องนอนกับยินเหรอครับคุณชาย
อย่ากลัวไปเลยครับพี่สะอาด เรามีอัลลอฮ์สักอย่าง อัลลอฮ์คือผู้สร้างยินและมนุษย์ ถ้าเราขอความคุ้มครองจากพระองค์ ก็ไม่มีอันตรายใดๆที่เราต้องกลัวแล้วล่ะครับ
อ่านอายะกูซีหรือสองอายะสุดท้ายของบากะเราะห์ ก็ได้ใช่ไหมครับคุณชาย
ใช่แล้วครับพี่สะอาด นั่นแหละครับคือสิ่งที่เราจะต้องทำเย็นนี้
แต่คุณชายครับ ผมยังอ่านภาษาอาหรับไม่คล่องเลยครับคุณชาย
อ่านภาษาอาหรับไม่คล่อง ก็เปิดไฟล์เสียงสุเราะห์บากอเราะห์ก็ได้นี่ครับ ในโทรศัพท์ชาย ก็มีอัดไว้ตั้งเยอะตั้งแยะ พี่สะอาดอยากได้ทำนองของเชคคนไหนแล้วครับเดี๋ยวชายจะเปิดให้ฟัง
แล้วรูปคุณทวดนี่แหละครับ จะเอายังไง อิสลามอ่ะเขาห้ามแขวนสิ่งที่มีวิญญาณไว้นะครับ
อืม ที่พี่สะอาดพูดมาก็ถูกนะครับ งั้นชายว่าเอารูปคุณทวดลงไปเก็บไว้ในที่ที่มิดชิดก่อนดีกว่า
ครับครับครับคุณชาย
โอ้ย โอ้ยโคตรเหนื่อยอ่ะต้องแก้พุ่งชัดตลอดทั้งวันแบบเนี้ยเหนื่อยมากอ่ะ
เนี่ยผมก็เกือบหลุดตั้งหลายครั้งแล้วเนี่ยคุณดาวุฒทำไมเราไม่บอกไปเลยว่าเราพูดธรรมดาก็ได้อะ
ผมบอกให้เราไม่มีทางทำอย่างนั้นไม่ได้แน่นอน ถ้าพวกญาติผมมันรู้แล้วว่าผมเรียนไม่จบจากออกซฟอร์ดจริงๆเนี่ย อายเขานะ โอ้ย
แล้วเราจะเอาไงกันดีอะ ดูท่าบ้านนี้มันก็ พิลึกแปลกๆด้วย หรือว่าจะเป็นบ้านอาถรรพ์อย่างที่ใน
หยุดพูดเรื่องอาถรรพ์ได้แล้วมันไม่มีอาถงอาถรรพ์อะไร ฟังนะถ้าเราไม่ได้เพชรได้พลอยได้ทองกลับไปเนี่ย เราจะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้พนันบอลผมติดไว้เจ็ดแสนบาทเนี่ย
ผมพูดกี่ครั้งแล้ว บอกนายกี่ครั้งแล้วบอลอย่าไปเล่นทีมเนี้ยอะไรลงเล่นอะไรต่อเจ็ดลูกอะไรทีมอะไรมันยองมันยองอะไรเนี่ย
โอ้ยใครจะไปรู้ล่ะเห็นกองหน้ามันมีไอ้อะไรนะ ไอ้ลูนั่นแล้วก็มีไอ้เกาฟันไอ้คนคนไทยชื่ออะไรนะคนไทยเนี่ย
วันประสี
ไอ้วันภาษีเนี่ยแหละ เขาบอกว่าเก่งนักหนาแพ้เชลซีไปเจ็ดศูนย์
แล้วยิ่งโกนะไม่ต้องพูดถึงเลยชื่ออะไรเดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวเคลียร์ไม่ไม่เนี่ยตั้งใจจะรับอะไรเลยนะเนี่ย
พอละหยุดบ่นได้แล้วแค่พ่อเราคนเดียวก็บ่นเราจะแย่อยู่แล้วโคตรกดดันแหละ ปาปาปาไปเอาข้าวมาให้เรากินหน่อยวันนี้หิวมาก
กินข้าวด้วยแล้วต้องกินอาหารฝรั่งไหมอ่ะ
เจ้าหาอะไรมาให้อ่ะ
เพชรดิคี
ของฝรั่งเศส
เพชรดิคีฝรั่งเศส
ได้เอามา
ตัวที่ยุให้เกิดทะเลาะวุ่นวาย
ฉันจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกได้ไหม แล้วค่าเช่านาที่ค้างไว้เมื่อไรจะคืน
ทุกๆคนถ้าได้เชื่อฟังนบี แม้นั้นปีไม่มีทางจะหลงเลือนหากว่าเราอยู่คนเดียวก็ยังนอนแม้จะนอนหรือจะฝันยังมาเยือนแกล้งให้คนที่สมองเริ่มรางเลือนไม่ตักเตือนไม่ดูอาไม่ป้องกัน
สัญญาว่าหนึ่งความดีที่ท่านสนับสนุนเราในวันนี้ จะนำไปสู่ความดีอีกมากมาย และสิ่งที่พวกเรากำลังเฝ้าหวังร่วมกัน ผลบุญที่ท่านจะได้รับอย่างไม่สิ้นสุด อุปมาบรรดาผู้บริจาคทรัพย์ของพวกเขาในหนทางของอัลลอฮ์นั้น ดังอุปไมยเมล็ดพืชเมล็ดหนึ่งที่งอกขึ้นมาเจ็ดรวง ซึ่งในแต่ละรวงมีร้อยเมล็ด และอัลลอฮ์จะทรงเพิ่มพูนแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์อีก และอัลลอฮ์ทรงเป็นผู้กว้างขวางผู้ทรงรอบรู้